สวัสดีครับผม ให้เบิ่งอาการวัวสาวที่ผสมเทียมไปนะครับ มื้อวานครับ มันอาจจะบ่ชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนครับ พอดีผมออกมาเห็นพอดีครับ วัวแม่สาวเพิ่งผสมเทียมได้มื้อนี้นะครับ มื้อที่ 2 ครับ เพิ่งผสมไปเมื่อวานนี้ครับ แต่มื้อนี้น้องมีอาการแบบว่ามีน้ำเมือกออกมาแล้วก็มีน้ำเมือกปนเลือดอยู่ปลายอวัยวะเพศครับ เนี่ย มีน้ำเมือกพร้อม แล้วก็มีเลือดพร้อมครับ ซึ่งผมได้ผสมเทียมไปสามตัว ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ครับ แต่ว่าสามตัวที่ผมเห็นน่ะ มันบ่มีอาการเลือดแบบนี้แหมครับ มีตัวนี้ครับที่มีอาการเลือดออก แต่พอดีผมเพิ่งเห็นครับ ตอนนี้มันดึกแล้วครับ ผมก็เลยบ่ทันได้โทรหาคุณหมอ ว่าจะลองโทรหาคุณหมอพรุ่งนี้ ว่ามันสิเป็นหยังบ่ เพราะว่ามันคือยังมีเลือดออกมานำ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า คันเฮาผสมครั้งแรกนะครับ คือเป็นการเปิดซิงครับ มันอาจจะมีเลือดออกมานำก็ได้ครับ แต่ผมก็บ่แน่ใจครับ เพราะว่าผมบ่เคยเห็นจักเทื่อครับผม ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อครับ ผมก็เลยเข้าไปในยูทูบลองเบิ่ง ผมก็ค้นหาแล้วครับ มันบ่มีครับ ที่ว่าผสมแล้วมีเลือดออกมานำแบบนี้ครับ มื้อนี้มื้อที่ 2 ครับ มันจะเป็นน้ำเมือกอะครับ น้ำเมือกปนเลือดครับผม ค่ะ ผู้ใดแนะนำได้ ทักทายมานะครับผม เพราะว่าผมก็เลี้ยงวัวมา ผมเพิ่งเห็นตัวนี้ตัวแรก ปกติผมจะผสมจริงครับ คือผสมตัว แต่ช่วงนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากลองพ่อพันธุ์นะครับ เพราะว่าเห็นพ่อพันธุ์ที่เพิ่นโฆษณา เพิ่นก็โอเคครับ เบิ่งลูก ติดตามลูก เบิ่งการรีวิวครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่สี่ครับ ที่ผสมเทียมไป ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ มีอาการมีเลือดปนน้ำเมือกครับ จั่งใดก็ให้คำแนะนำแหน่นะครับ คันผู้รู้ครับ